ประเด็นแรกครับในกรณีที่ มีการคืนหนังสือเดินทางธรรมดาให้กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณนะครับล่าสุด จากการทำหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศก็ออกมาชี้แจง แล้วล่าสุดนายชวนนท์อินทรโกมารสุต โฆษกพรรคประชาธิปัตย์รวมถึง นายอภิสิทธิ์เองในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ รวมถึงจะมีประเด็นที่จะมีการยื่นถอดถอนเอาผิด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีต่างประเทศรวมทั้งน่าจะเอาผิดข้าราชการกระทรวงต่างประเทศนั้น ทั้งที่ข้อเท็จจริงครับ วันนี้กระทรวงต่างประเทศเองโดยนายธานีทองภักดีอธิบดีกรมสารนิเทศซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ย และทำหน้าที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศเนี่ย ได้แถลงถึงขั้นตอนการออกหนังสือเดินทาง โดยระบุว่าการดำเนินการ ที่ออกหนังสือก็ถูกต้องไปในตามกรอบของกฎหมาย และระเบียบของกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมอยากชี้แจงพี่น้องประชาชนว่า สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์โดยรัฐมนตรีต่างประเทศนายกสิทธิ์พิรมเนี่ย มีอคติทางการเมือง ที่มุ่งจะกำจัดคนคนเดียว โดยใช้ ช่องว่าง ระเบียบ กระทรวงต่างประเทศด้วยการออกหนังสือเดินทางปี 2548 ในข้อ 23 วงเล็บ 7 ระบุให้ถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเรียกคืนหนังสือเดินทาง เมื่อพิจารณาเห็นว่าผู้ออกหนังสือเดินทางยังอยู่ในต่างประเทศ แล้วต่อไปอาจก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศไทยหรือต่างประเทศได้ นี่คือการใช้ กระทรวงต่างประเทศเป็นเครื่องมือในรัฐบาลสมัยนายอภิสิทธิ์ ที่ลักษณะมีอคติแต่เมื่อมายุคของพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเป็นแกนนำ วันนี้การคืนความเป็นธรรมให้กับคนไทย ไม่ใช่พันตำรวจโททักษิณคนเดียวนะครับคนไหนที่รับความเป็นธรรมในลักษณะอย่างนี้เนี่ย เขาก็ดำเนินการไปตามกรอบของกฎหมายโดยใช้ ระเบียบเดียวกัน ซึ่งเป็นการกระทำที่น่าจะเป็นการคืนความเป็นธรรมให้มากกว่าแต่ลักษณะของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้นะครับ ออกมาตีโพยตีพายให้สัมภาษณ์ทั้งวิทยุทีวี ในลักษณะเหมือนคนมีอาการคลุ้มคลั่ง แทนจะเป็นฝ่ายค้านนะครับ ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์แต่วันนี้ ยังแค้นไม่เลิกครับ รวมถึงจะเอาผิดถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ ไปกันใหญ่ครับ ออกจากคือจะถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่ง ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นความผิดปกติ ทางจิตนะครับ อย่างรุนแรง ของคนที่หลุดจาก ขั้วอำนาจเดิมที่แพ้การเลือกตั้งแล้ววันนี้ยังหน้ามืดตามัวครับยังทำหน้าที่เหมือนกับตัวเองเนี่ยยังเป็นรัฐบาลอยู่ ทั้งที่วันนี้หน่วยงานของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยรวมทั้งกระทรวงต่างประเทศเขาดำเนินการเป็นลักษณะตามกรอบของข้อบังคับและระเบียบและข้อกฎหมายแต่วันนี้ยังมองเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองที่จ้องดิสเครดิตนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร รวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศรวมถึงโยงมาถึงพรรคเพื่อไทยว่าจะเอื้อประโยชน์ให้คนคนเดียวคือพันตำรวจโททักษิณโดยเอาความเป็นพี่เป็นน้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ประชาชนสับสนนะครับเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงที่ผมว่าร้ายกาจที่สุด ถ้าผมย้อนยกตัวอย่างว่ากรณีที่สมาชิกนักการเมืองฝ่ายค้านเนี่ย มีญาติเหมือนกันถูกดำเนินคดีอาญาก็เยอะครับ เช่นยังหนีหมายจับของศาลในคดีฉ้อโกงธนาคารอยู่ วันนี้จะถามว่า ทำการลักษณะอย่างนี้เนี่ย แล้วมีการไปกล่าวหาว่ามีการเอื้อประโยชน์กันบ้างอย่างเงี้ย ทางสมาชิกพรรคฝ่ายค้านจะทำยังไงครับ ซึ่งเรื่องนี้มันว่าไปตามกฎหมายนะครับว่าไปในรูปคดีแต่วันนี้ ผมมองอย่าง ฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งมองว่าวันนี้การคืนความเป็นธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นลักษณะของความเป็นประชาธิปไตยในลักษณะที่วันนี้ บ้านเมืองนะครับเราดูจากที่ประชาชนสะท้อนผ่านโพลต่างๆก็ต้องเกิดให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์และต้องการให้คืนความเป็นธรรมกับพันตำรวจโททักษิณวันนี้เมื่อทางกระทรวงต่างประเทศข้าราชการเขาทำดำเนินการลักษณะไม่ถูกใจ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หรือผู้ใหญ่ในพรรคแบบวันนี้ออกมาตีโพยตีพายขู่จะยื่นถอดถอนซึ่งผมว่าช่องทางในการที่จะดำเนินการตรวจสอบมีครับ อย่างสร้างสรรค์ไม่ยากครับ สภาสมัยนิติบัญญัติเปิดวันที่ 21 ธันวาคมนี้ก็สามารถจะยื่นกระทู้สด สอบถามรัฐมนตรีต่างประเทศก็ให้ตอบนี่คือการตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์ใช้ช่องทางของสภา แต่ไม่ได้ลักษณะเคยถอดถอน รัฐมนตรีต่างประเทศอีกถอดถอนอีกถอดถอนแล้วถอดถอนอีกซ้ำๆซากๆอย่างนี้ผมมองว่านี่คือการลักษณะเหมือนกับการทำหน้าที่แบบฝ่ายค้านแบบขี้แพ้ชวนตีครับ ควรนี้อยากเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ควรเลิกลักษณะเกมการเมืองแบบนี้มันเป็นการเมืองแบบยุคเก่าครับไม่สร้างสรรค์ครับควรทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างมี บทบาทหน้าที่ของฝ่ายค้าน ที่กินเงินเดือนประชาชนและควรจะทำอย่างสร้างสรรค์อย่ามีอคตินะครับอย่าทำลักษณะเหมือนน่าจะคลุ้มคลั่ง แล้วแค้นไม่เลิกอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งว่าให้ยื่นกระทู้สด ในสภาสอบถามมาเลยครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้ตอบไปถูกต้องนี่จะเป็นสิ่งที่ประชาชนก็ได้รู้ด้วยนะครับไม่ใช่ลักษณะกล่าวหา ข้างเดียวโดยอ้างยึดความคิดเห็นของตัวเองโดยไม่ดูหน่วยงานของรัฐเช่นกระทรวงต่างประเทศนะครับ